เอาเลยครับ สวัสดีครับพบกันสู่กันใน รายการเกมไทยซ่านะครับ เจจีโนซะจีโนไทยครับ วันนี้ก็ก็อยู่กับในเกม Hied.io นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ เป็น คลิปที่ผมอัดอัดเล่นเกมครั้งแรกนะครับ ไป เออ เราเดี๋ยวเราไปดูนี่กันเถอะฮะ เดี๋ยวนะ คุณ คุณ อะไรอะโซมี แอบอยู่หลังปราสาท โอ้โห เนียนไอคนนี้ครับ คนนี้เนียน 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 ก็ซึ่งผมเล่นการเล่นนอกรอบไปแล้วนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ มันคือเล่นนอกรอบอะคือไปฝึกมาก่อนไงครับ ว่า ไอ้นี่ ยังเล่นได้อยู่หรือเปล่าแบบ ไม่เล่นยังเล่นได้อยู่หรือเปล่า มันจะเป็นแบบอย่างนี้ฮะ ก็คือ จะเล่นเป็นไงฮะ คือถ้าแบบ เล่นแล้วแบบเล่นมาคิดว่าเล่นไม่เป็นอะ จะอายเขาครับ เอ่ออะไรเนี่ย ทำไมชื่อมีแต่คำหยาบทั้งนั้นเลย ฮะไม่รู้ว่า โอ้เนียนเนียนเหลือกี่คนเหลือหนึ่งคนฮะคือโซมีฮะ คุณโซมีนี่ สุดยอด สุดยอดนะครับ สุดยอดแห่งการแอบ เฮ้ย รีบจบนี้ก็จะเล่น ก็ต้องรอครับ โอเค โอ้ โซมียังอยู่ เขาเป็นอะไรอ่ะ เหมือนขนสัตว์อ่ะ นะอ๋อนี่ไงก็มันมามาอยู่ตรงนี้ โอเค อืม หมดเวลาทีมซ่อนแอบชนะ ตืด ตืด สอง เอา แป๊บหนึ่งครับ อุ้ยหมู่บ้านนะครับ โอ้โห หมู่บ้าน โอ้เสียงเกมนะแป๊บๆ ผมเป็นอะไรอะ What โอ้โหนี่ เป็นรั้ว อือหื ตรงไหนมั่งอะที่มีแบบที่รั้วน่าจะอยู่ได้ ตรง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  ตรงไหนดีเอาตรงไหนดีโอ๊ยออกไป อ้า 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 การเป็นรั้วนี่มันช่างลำบาก เฮ้ยผมได้ข่าวนะครับที่ที่อันตรายอ่ะ มันคือที่ที่ปลอดภัย แป๊บหนึ่งเราต้องอยู่ในที่อันที่อันตรายก่อน เฮ้ยแต่ถ้ารั้วอยู่โดดเดี่ยวตรงนี้มันก็อาจจะเป็นที่สงสัยก็ได้ เออโอเค โอเคโอเค โอเค รอให้พวกเขาไปให้หมดฮะลิฟต์เขาอยู่ไหนหรออุ้ยอยู่ตรงนู้นโอเค ผมมีความคิดดีๆอะไรนะ เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิเพื่อนเดี๋ยวก็ตายโหงหรอก โอ้ เพื่อนดิ้นอะโอ้ รอให้อีเจนี้ไปก่อน อีเจนี้ไปยังอุ้ยเจอเจอแล้วฮะโอเค เดี๋ยวรอกายก่อนอุ้ยยังมีไอ้นี่อยู่อะ โอเค สามสองหนึ่ง กระดึบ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  ไม่มี สีวราชโอ้ เพื่อนนี่เอง กระดึบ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  กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบ แต่ว่าเขาไม่เห็นตู อึ๊บ เขาไม่เห็นผมนะ ตรงนี้ตรงนี้เราไป ต่อก่อน อ้าวโดนจับได้ซะแล้ว โอ้ โอ้ยแหลก แป๊บหนึ่งครับผมลางสังหรณ์ว่าจะไม่ดี แป๊บหนึ่งนะ เอิมยึบ ไม่ โอเค มาต่อ อืม อืม มา ชึบ เราจะมาติดตามนะเลขสองสิ่งของคือเจ้านี่ อุ้ยคนนี้เนียนคนนี้เนียน แต่มันอยู่ใกล้ๆกันน่ะ แล้วก็ตายโหงกันเลยดิ ผมจะเล่นแค่สองครั้งก็พอนะครับเดี๋ยวคลิปยาว โอเค คือเดี๋ยวจะมี อี พี สองยังไง มีหลาย มีหลาย อี พี เลยอยากให้เล่นต่อก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ผมจะคอมเมนต์นะครับ โอ้ ต่อไปด่านแคมป์ กูได้เป็นอะไร ได้เป็นหิน ผมว่าผมไปแอบตรงใกล้ๆลิฟต์ดีกว่าไหม ดีไหม ดีปะ เออ น่าจะดี น่าจะดี โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะไปแอบตรงหินนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ตรงหินดิ ตรงใกล้ๆริฟต์ อ่า ริฟต์อยู่นู่นนะ มามามา จัม เขาบอกว่าที่ที่อันตรายเป็นที่ที่ปลอดภัยนะครับ นั้นผมจะไปอยู่ตรงนี้ อันตรายอะตรงเนี้ย โอเค <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไหนบอกว่าที่ที่ เอ้ย ฟื้นฟูสิ่งของได้ ท่านผู้ชมฮะ เราจะ เราจะฟื้นอีกรอบ เออเจอ จริง โอ้ย ไอ้นักประดาน้ำ เอ้ย นักประดาน้ำชุดเท่ดี เฮ้ย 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 เออ เยอะ โอ้ยมันเจอกูแล้ว เอาละครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วอย่างที่สำแล้ว ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เมื่อคลิปผมออกมาพวกคุณจะได้ดูคลิปผมอย่างรวดเร็วทันใจครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าพวกนี้